สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะกล้วยจะพามาดูกระบะสี่ประตูฮะ REVO แล้วก็ VIGO ฮะ เปิดตัวแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดใช้งานแค่ หลักหมื่นโล แปดหมื่นโลฮะแค่ แปดหมื่น โลฮะซื้อทำไมป้ายแดงเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ สำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Hilux REVO ฮะ ปี สองพันสิบหก ฮะ สองพันสิบหก ฟังไม่ผิด เปิดอยู่แค่ สี่จุดเก้าเก้า แสนบาทฮะ สี่จุดเก้าเก้า แสนบาท สี่ประตูนะ สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะฮะ สี่ประตูนะฮะ สี่ประตูเกียร์ธรรมดาสภาพทุกอย่างเดิมๆหมดสวยมากๆคันนี้นี่ประมาณใช้ประมาณแสนกว่าโลนะคันนี้ไม่ยังถือว่ายังไม่ใช่พระเอกของวันนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็ทำแล้วจะทำคู่กันเลย ดูฮะ ตัว E นะ REVO ตัว E นะสวยมากๆสี่ประตูนะอุปกรณ์ครบทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเดิมๆหมดนะฮะรถเดิมรถเดิมทุกอย่างฮะ มาดูข้างในฮะมาดูหน้าจอฮะ ดูฮะ แสนโลฮะไม่มีโกหกไม่มีหมกเม็ด อุปกรณ์ครบฮะ หนึ่งแสนห้าฮะแสนห้าที่นี่ไม่มีโกหกนะพูดความจริงทุกอย่าง รถดีไม่มีย้อมแมวฮะอุปกรณ์ทุกอย่างครบมีแอร์แบ็กด้วยแอร์แบ็กข้างหน้าด้วย ข้างในเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่แบบพิเศษนะฮะเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาฮะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยมีครับ กระจกไฟฟ้าครับ สวยมากๆรวมๆแล้วสวยมากๆเลยเครื่องนี้นิ่งเลยนิ่งเลยเครื่องเสียงเครื่องไม่ได้ยินเลยนะ นิ่งมากๆฮะอุปกรณ์ครบฮะ ครบเลย สวยมากๆฮะสวยมากๆเลย สภาพนี้นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะถ้าจะซื้อจริงๆเดี๋ยวทำให้ใหม่หมด อ่ะฮะ สวยฮะดูรวมๆแล้วสวยมากๆเลย สวยจริงๆครับ ใหม่มากๆแค่สี่แสนกว่าบาทนะสี่แสนกว่าบาทแค่นั้นนะครับ อ่าเรามาดูพระเอกของเราวันนี้ฮะ คันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลย คันนี้เปิดอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะใช้งานแค่หมื่นโลหลักหมื่นโล ฟังดีๆนะฮะหลักหมื่นโลสี่ประตูวีโก้นะฮะ วี เอส สามพัน เทอร์โบ อ่าดูฮะ ใช้งานแค่ แปดหมื่น โลนะ แปดหมื่น โล สวยมากๆ สวยมากๆฮะ วี เอ็น Turbo วี เอ็น Turbo ขอโทษฮะ ขอโทษครับ วี เอ็น Turbo ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะ Prerunner ยกสูง สี่ ประตู สวยมากๆครับ ทุกอย่างอุปกรณ์เดิมหมด เดิมหมด แม็กเดิม ทุกอย่างเดิมหมด แหนบไม่เสริม เดิมๆฮะ มีกล้องหลังด้วย วีโก้แชมป์ครับ ตัวนี้เขาเรียกวีโก้แชมป์ตัว E นะฮะ เกียร์ข้างในเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ เกียร์ข้างในเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สวยมากๆ ดูรวมแล้วสวยมากๆ ดูรวมๆสวยมากๆจริงฮะ อยากให้มาดูด้วยตาของตัวเอง เดี๋ยวไปดูหน้าปัดกัน คันนี้วิ่งน้อยมาก ดูฮะ นี่ฮะ แปดหมื่นโล ไม่ได้โกหก แปดหมื่นโลไม่ได้โกหกเลย ดูฮะ มีจอถอยหลังด้วย เกียร์ธรรมดานะฮะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังฮะ เบาะหนังครับผม เบาะหนัง ฟังก์ชันบนพวงมาลัยพวงมาลัยฮะ ขอโทษครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยฮะ กระจกไฟฟ้า สวยมากๆ รวมๆแล้วสวยมากๆครับ สวยมากๆเลย สวยจริงๆ ราคาก็ถูกนะ ถูกมาก ราคาถูกมากๆเลย อยากให้มาดูกันครับ สวยจริงฮะ สวยฮะวันนี้เอาสองคันนี้มาโชว์นะ สำหรับคลิปนี้นะ ผมเอากระบะสองคันนี้มาให้ดูนะ วิ่งแค่หลักหมื่นโลนะฮะ วิ่งแค่หลักหมื่นโลใช้งานน้อยฮะ ผมบอกเลยนะ รถที่นี่เบสคาร์ออโต้สำนักงานใหญ่ เรามีสามสาขานะฮะ เบสคาร์ออโต้สำนักงานใหญ่ รถดีมีคุณภาพ warranty ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดเจ็ดเก้า นะฮะ ฟังไม่ผิดเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า ฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ